ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหน้าบ้านลุงพลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคนที่นอนที่ข้างบ้านลุงพลนะครับ จะเป็นใครนะมาดูกัน
สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับผมต้นฮักนะครับ
ไอ้อ้วนครับเรามาทักทายไอ้อ้วนนะครับ วันนี้ไม่เห็นหน้าเลย
<laughs> วันนี้ไม่เห็นครับก็เออคือโดนฝนไม่เอ่อปวดหัวนิดหน่อยครับก็เลยพักผ่อน ก็
ดีดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วครับก็พักมาวันนี้เป็นวันที่สามแล้ว กลัวไปติด
โอ้ว่าอยู่ไม่ค่อยเห็นถ่ายตั้งแต่วันที่ตำรวจมาบ้านลุง
วันที่ตำรวจมาผมถ่าย
เออวันนั้นถ่ายอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นไม่เห็น
สามวันวันนี้วันที่สาม
อืม
ก็คือไอ้แบบ กลัวไปติดเพื่อนนะคือ
อืม
ขั้นเนื้อขั้นตัวนิดหน่อย ก็เลยเออหยุดดีกว่ากลัว
แล้วตอนนี้เป็นไงดีขึ้นไหม
วันนี้ดีขึ้นแล้วครับ
อืม
ดีขึ้นแล้ว สองวันแรกก็ ยังไม่ค่อยไหว ก็เลยเออพักดีกว่าเรา
นี่ครับต้นฮักนะครับ
กลัวไปติดเพื่อน
ไม่สบายนะครับ
ครับผม
เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ
ใช่ คือ
อากาศที่กกอกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนครับแล้วช่วงนี้ฝนตกทุกวัน
ครับผม
ก็เห็นปิดไฟนะครับเมื่อกี้เอ็ม ขี่รถมาจอด อยู่หน้าบ้านลุงแต่ว่าต้นฮักปิดไฟอยู่นะครับทีแรกตอนนี้เปิดแล้ว
ครับ
ก็เลยมาเรียก
ครับผม
ว่าไม่เห็นก็เลยมาถามดูว่าเป็นอะไรนะครับ
ครับก็
สรุปก็ไม่สบาย
ไม่สบายนิดหน่อยครับขั้นเนื้อขั้นตัวแต่ก็อาการไม่เยอะ
อืม
คือพักผ่อนให้หายแล้วก็ พอหายแล้วถ้าพรุ่งนี้ไปไหวก็จะไปทำงานต่อ
โอเค
เพราะวันนี้กลัว
ก็
เฮ้ยกลัวไปติดเพื่อนติดอะไรเงี้ยก็เลยเออพักผ่อนดีกว่า ครับผมก็
เดี๋ยวฝาก
โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงไปปิดรถแป๊บนึง
ได้ครับ
ปิดประตูรถเดี๋ยวรออยู่นี่
ครับผม
ฝนตกฝนตกลืมปิดประตูรถนะครับ มาแล้วนะครับ เรากลับไปหาไอ้อ้วนจอมซ่านะครับวันนี้ไม่ซ่าแล้ว ซ่าไม่ออกนะครับ
อันนี้สามวันนี้ ตาไม่ค่อยออก
แล้วกินข้าวกินน้ำกินปลาเรียง
ได้ปกติครับแต่คือแค่ขั้นเนื้อขั้นตัว
อืม
ขั้นเนื้อขั้นตัวเฉย
คงไม่ใช่โควิดหรอกมั้งเนาะ
ๆไม่ไม่ไม่ผมไม่ผมไม่เคยออกไปไหน ไม่ได้ออกไปไหนก็อยู่ในบริเวณบ้านเรา
อืมนะครับ แล้ววันนี้กินข้าวยัง
เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับที่เป็นห่วงขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน
เป็นห่วงไงโอ้ไม่เห็นน้องชายมาห้าวัน
<laughs> ครับผม <laughs>
วันนี้รีบมาหาเลยนะ
ครับ ก็
อ้าวมีอะไรจะฝากถึง
ขอบ
เอฟ ซี หน่อย
ก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายคลิปลงไลฟ์สดให้ เอฟ ซี เห็นนะครับเพราะว่า ก็ขั้นเนื้อขั้นตัวมันก็ไม่สบายนะครับก็ พักผ่อนนะครับพักผ่อนเพื่อที่ว่าเออจะได้ไม่ ถ้าเป็นไข้ก็กลัวจะไปติดคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย พอหายดีแล้วผมก็จะไปทำงานต่อนะครับ จะไปไลฟ์สดลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำงานนะครับขอก็ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงนะครับ ขอบคุณที่ยูทูบเบอร์ที่เป็นห่วงและก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ยังคอยเป็นห่วงและรักต้นฮักกกอกนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ฝากช่องด้วยหน่อยฝาก
ก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ ก็ช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ก็อย่าลืม
ตอนนี้ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
เอ่อผู้ติดตามประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ
ตอนนี้นะ
ครับผมประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย
ช่วยดันให้ถึงหนึ่งหมื่นนะครับ
ครับผมก็ช่วยช่วยดันดันด้วยนะครับ ให้สักหนึ่งหมื่นซับเลยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับผมขอบคุณนะครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณต้นฮักอ่ะเราไปพักผ่อน
ครับผม
เราไม่รบกวนแล้ว
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
มีอะไรก็เรียกนะ
ครับผมได้ครับ
อยู่หน้าบ้านนี่แหละ
ครับครับ ก็ขอพักผ่อนก่อนนะครับก็ขอขอบคุณครับ
โอเค ปิดไฟเลยนะ
ไม่ไม่คุณเปิดเปิดไว้อย่างนี้
อ๋อ
เปิดไว้อย่างนี้ทั้งทุกคืน
โอเคโอเค
ครับผมก็
ขอให้หายไวนะครับ
ครับครับผมก็ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้เจอกัน
ครับผม
มีอะไรก็เรียก
ก็ขอ ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอเคมีอะไรก็เรียก นี่มาอัปเดตต้นฮักนะเพราะว่าเอ็มมาแล้วไม่เจอต้นฮักนะปกติมาแล้วจะเห็นไลฟ์สดอยู่หน้าบ้านตลอด วันนี้ไม่เห็นแล้วก็เดินมาบ้านบ้านมืด ก็เลยสงสัยนะครับก็เลยตะโกนเรียกไปเมื่อกี้ สรุปแล้วฟังเพลงฮิปฮอปอยู่นะครับ อ่าเราให้ต้นฮักพักผ่อนนะครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ลุงก็ยังไม่มานะครับลุงยังไม่มาบ้านน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงแล้ว ไอเดียไอเดีย ไอเดีย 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 ปิดประตูหน่อยยุงเข้า ปิดประตูหน่อยยุงเข้า โอเคนะครับ อ๋อทีมช่างตั้มก็ยังทำงานอยู่นะครับ ซ่อมทำบ้านหมอหนุ่มอยู่นะครับ เราจะรอลุงนะครับตอนนี้ก็รอลุงอยู่หน้าบ้านนะครับ รถเอ็มก็มาจอด ที่เดิมนะครับที่เดิม ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับลงเม็ด อะไรใครมาคุยกันอยู่นี่นะครับเดี๋ยวได้ยินเสียงแว่วๆ
กลมๆไปเลยเขาได้ ไปแนวนะพระเจ้าตัดสินเจอเบื้องก่อนก็ได้
อ๋อลุงวางกับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่าวต้อยนะครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับผม
ครับครับครับเออ
นึกว่าใครได้ยินเสียงแว่วๆ
เออ
ปรึกษากันครับอยู่
อืม
โตมาด้วยกันแต่ไม่ค่อยได้คุยกันตั้งแต่มาทำ
อืม
YouTube นี่โอ้ยทำไม
หัวกระเพาะหัวได้คุยกัน
เออได้ได้คุยกันนี่ครับจ้า
<laughs> เอาเอามาฝาก
โอ
อืม้
ฝากช่องหน่อยครับฝากช่องหน่อยครับ
เอ่อช่องนะครับผมฝาก
ต่างคนต่าง
ทั้งสองทั้งสองช่องเลยครับ
ครับอันนี้ก็ขอฝากช่องเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับช่องลุงหว่างกกอกครับ
ครับ
ลุงหว่างกกอกนะครับ อันนี้ก็ขอ
อืม
เอฟ ซี ด้วยนะครับขอฝากช่องเลยนะครับ
เออ พ่อเลี้ยงเดี่ยวครับพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ครับอันนี้ก็พ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยนะครับ
เป็น เป็นกำลังใจให้ลุงหว่างกกอกนะครับไปกด subscribe กันเยอะๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
อ่ามาหา
ครับผมผมบ่าวต้อย
หนุ่มโลโซ เอานึกว่าโลโซ
บ่าวต้อยก บ่าวต้อยกกอกครับผมหนุ่มโลโซครับผมอันนี้
ก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงร้องเพลงแล้วตอนนี้
ครับไม่ค่อยได้ยินเสียงร้องเพลงแล้วครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่นะครับผมครับธุระเยอะครับช่วงนี้ครับผม
อืมธุระเยอะเนาะช่วงนี้ ฝากช่องบ่าวต่อยด้วยนะครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมรักและเมตตาช่องน้อยๆด้วยนะครับผม
ครับเป็นกำลังใจ
บ่าวต้อยกกอกนะครับคือ
ครับ
เอ่อต้องเลี้ยงยายนะครับธุระเยอะนะครับผม
อืม
ครับผมเป็นกำลังใจให้พี่บ่าวต่อยนะครับแล้วก็ลุงหว่างนะครับ
ครับผม ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับผม
ครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านลุง ผู้ใดมันนั่ง action เยอะนะ
เอาผู้ใดนางเอกชั่นเนี่ยอ๋อพระเอกรอ
คนรอคนรอ
โอ้คันแมนได้เบอร์เฮาได้เฮาได้กินปลาแล้วเนาะ
นั่นแหละผมโทรหาเบอร์เก่าไหม
โอ้ยเบอร์โทรศัพท์เฮาโจรเขาไป
ว่ามันกับว่ามีคนรับเลยนะก็
โจรเขาไป
อืม ได้หลายเด้อ
โอ้ได้หลายแล้วเนาะ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
เดี๋ยวจะเอาเบอร์แม่มาต่อยให้
อ่า
แล้วก็เอาเบอร์ปูให้พร้อมเบอร์พ่อเฮาให้พร้อม
เราถ้าไป ลู่เฮี้ยนเราก็
อ่า
ไปเลยป่ะนี่ถ้าลู่เฮี้ยนแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวผมแวะไปหา
โอเค
ไปทำคอนเทนต์เพิ่นให้ถ่ายอยู่ป่ะ
ท้ายอ่า
<laughs> บุกบ้านช่างพงนะ
บุกบ้าน
อันดับแรกแล้วต้องโทรมาถามก่อนล่ะบอกให้ไผมาหาพ่อ
ถึงกับบุกบ้านเลยล่ะ ถึงกับบุกบ้านเลย
บุกบ้านช่างพงนะครับ
อ่าอย่าใส่สูทเต็มยศไปได้ล่ะ
นอกเครื่องแบบอยู่ดอก
เออ <laughs> คันว่าใส่สูทเต็มยศนะบ้านตรงข้ามน้องเขากับเป็นนายสิบคือกัน
อ๋อ
อ่า
มันก็คุ้นเคยแล้วนะ
อ่า
โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเรารอลุงมาลุงยังไม่มา
บ้านมาว่าสวดมนต์อยู่
ก็สิเลี้ยวแล้วมัน
โอ้ยบ่ได้สวดดอกมื้อนี้
ฝนตกความ
สวดไปแล้วโดดแม่สุขพี่
อืมโอเคนะครับคลิปนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ